วิดีโอนี้ขั้นตอนการสตาร์ทเครื่อง F4 Phantom นะครับ จะมีการสตาร์ททั้งหมด 2 รูปแบบ แล้วก็จะมีการ alignment ทั้งหมด 3 แบบ อันนี้จะเป็นขั้นตอนแรกเริ่มต้นโดยการ ใส่หมวกก่อน เสร็จแล้ว กดตัว A ขึ้นมา 1 ครั้ง เรียก ground crew เราจะใช้สัญญาณมือก่อน เขาจะไม่พูดอะไร ให้เลือกหัวข้อ external power แล้วกด connect ให้ต่อระบบไฟจากภายนอกเข้ามาที่เครื่องบิน รอระบบไฟมา รอสังเกตไฟเข้า เสียงเครื่องดันเต็มที่แล้วไฟน่าจะเข้าเราก็เปิด สวิตช์ generator สับลงข้างล่างใช้แบบ external ทั้งซ้ายและขวา เพราะว่าเรายังไม่มีไฟจากเครื่องยนต์ เราต้องใช้ไฟจากข้างนอก กดลงมา ไฟเข้าเรียบร้อย ต่อไป
What alignment do you want?
Jaster จะถามว่าต้องการ alignment แบบไหน ให้เราเลือกตอบก็คือมีทั้งหมด 3 แบบ แบบ heading memory bar alignment แล้วก็ full alignment heading memory กับ bar alignment จะคล้ายๆกัน ใช้เวลา alignment ประมาณ 2 นาทีโดยประมาณ ส่วน full alignment ใช้เวลา alignment ประมาณ 7 นาที heading memory กับ bar alignment อัตราการคลาดเคลื่อนก็จะสูงกว่า แบบ full อยู่แล้วแต่ผมจะใช้เป็น heading memory
Stored heading. Alrighty then.
ทีนี้ให้กด master engine ตรงนี้ครับ ทั้งซ้ายและขวา ขึ้นมา เลือกหัวข้อ ground crew เลือกไปที่ Air Source ต่อไปที่เครื่องยนต์ขวา คลิก Connect to Right Engine ครับ แล้วก็ รอฟัง ground crew เขาพูดจบ
Roger.
เดี๋ยวรอเขาพูดก่อนว่าได้ต่อแล้ว เราถึงจะ Start Air 4 ต่อได้
Yes, sir. We are connected right.
ต่อไปที่ขวาเรียบร้อยแล้ว ground crew บอกกด Start Air 4
Yep, done.
ทีนี้ฝั่งขวา ก็มี Air Source ข้างนอกเข้ามาเรียบร้อยแล้ว ให้ทำการ ปลด คันเร่งขวา เสร็จแล้วเราจะใช้ปุ่มสีแดงๆนี้กดค้างไว้ก็ได้หรือจะตั้งปุ่มเอา หลังจากที่มี Air Source ข้างนอกมาปุ๊บกดปุ่ม Ignition Start ฝั่งขวา ค้างไว้ แล้วเข็มชุดนี้เขาก็จะวิ่งครับ กดค้างพอเข็มวิ่งปล่อย นี่เป็นการสตาร์ทเครื่องยนต์ขวาผมจะปิด canopy ตอนนี้เราก็เปิดไฟเครื่องบินอะไรก่อนก็ได้ เปิดไฟ สวิตช์นี้คลิกขวาค้างไว้ประมาณ 2 วิก็ปล่อย IFF
Canopy down and locked, lights out and stripes aligned.
ปรับมาที่ normal ก็คือ 3 ที เสร็จแล้วเลือกโหมดวิทยุ UHF TACAN Transmit and Receive ทีนี้เครื่องยนต์ขวาติดเรียบร้อยแล้วให้เราใช้ไฟจากที่เครื่องยนต์ได้แล้ว ก็คลิกขึ้นไป ต่อไป สตาร์ทเครื่องยนต์ซ้ายโดยการให้ ground crew ต่อไปที่ฝั่งซ้าย
Roger.
รอสักครู่
We are connected on the left, sir.
เขาพูดเสร็จแล้วก็กด Start Air 4 แล้วก็รอดูรอบเครื่อง
Yep, done.
รอบมาแล้วปลดคันเร่งฝั่งซ้าย กดปุ่ม Ignition Engine เผื่ออยากตั้งปุ่มก็จะใช้ 2 ปุ่มนี้ Left Engine Ignition กับ Right Engine Ignition กดค้างไว้ปุ๊บ ก็ปล่อย โอเค ระหว่างนี้เราไล่เปิด อัปเดต patch ใหม่เขาจะปิด Aural Tone ไว้อยู่ก็คือน่าจะเป็นอาวุธ Sidewinder มันจะไม่ได้ยินเสียงนะ เราต้องอย่าลืมเปิดไว้สักหน่อยหนึ่ง เสร็จแล้ว yaw low pitch เปิด 3 ตัวนี้ขึ้นมา เครื่องยนต์ติด Anti-skid on Oxygen on แล้วก็ normal Flap trim ปรับ trim ลงไปที่ 3 ขีด โดยประมาณนี้ กด uncage ปึ๊บพอเครื่องยนต์ติดแล้ว เราก็จะใช้ generator ขึ้นไปฝั่งซ้าย และอย่าลืมปรับฝั่งขวากลับลงมาตรงกลาง แล้วก็ปรับขึ้นกลับไปด้วย chatter เขาจะได้ถามว่าให้เริ่ม alignment เลยไหม ปึ๊บ ปรับนี้ขึ้นอีกที เดี๋ยว chatter เขาจะถามว่า ให้ alignment เลยหรือไม่
Our generator's up. I can start the alignment.
กดเย็บคือ ให้เริ่ม alignment ได้เลย
Sure.
ระหว่างนี้ก็ขั้นตอนที่เลือกไว้ก็จะใช้เวลาประมาณ 2 นาที แล้วก็ตั้งค่า Radar Altitude แล้วแต่ที่เราจะต้องการนะผมตั้งไว้สัก 300 500 ก็ได้ View Nose Tail เซตรอไว้ก่อนเลย เดี๋ยวลืมเผื่อเราจะไปทิ้งระเบิด ตรงนี้ปรับเป็น Radar แล้วก็CADC ตรงนี้พอเครื่องยนต์ติดแล้วก็ คลิกขวาค้างไว้ให้มันรีเซ็ตสัก 2 วิเสร็จแล้วกดคลิกซ้ายตรงนี้ 1 ทีให้ ตัว altimeter เนี่ยทำงาน แล้วก็เซตค่าให้ถูกต้องตามสถานที่ที่เราอยู่ ไฟ Master Acquisition ตรงนี้ขึ้นกดรีเซ็ตตรงนี้ ก็จะหายไป ปรับมาที่ Standby RWR กด on ถ้าเราติด หัวลบมาด้วย พวก Sidewinder พวกอะไรนะ เรดาร์ ไอ Sparrow เราก็กดอันนี้ขึ้น แล้วก็กด on ประมาณสัก 3 นาทีก็ 2-3 นาทีน่าใช้ได้ จริงๆก็ควร standby ไว้ก่อนแต่กันลืมก็สับ on ไว้เลยก็ได้ ระหว่างนี้รอ Jetter เขาพูดว่า alignment เสร็จแล้วครับ ให้เรารอ แล้วก็ไล่เช็คว่าเราลืมเปิดการตั้งค่าอะไรไหม flap ทีนี้อย่าลืม flap จะใช้ปุ่ม flap slat switch มันจะเป็น 3 step step แรกกดไป slat มันจะออกมาก่อน
Alignment completed. Go primary sync now. All right, ready to taxi.
อ่ะโอเค primary sync now เขาบอกอะไรเสร็จแล้วให้เรากดตัวนี้ทีหนึ่งครับ สับลงมาให้มัน sync กับ ที่ alignment ไว้ ทีนี้กลับมาเรื่อง flap ก่อน flap มันจะเป็น3 step step แรกกดไป1ครั้งเนี่ย slat มันจะออกมา ไอชุดปีกชุดตรงนี้ มันจะออกมา แล้วก็กดอีกทีนึงเพื่อให้ flap มัน down อันนี้กดทีนึงเห็นไหม slat จะออก กดทีที่2 flap จะตก
Slats out.
แล้ว ground crew เขาก็จะ พูด
Flaps down.
โอเคเปิด pitot heat เปิดตัวนี้ไว้ไม่เกิน1นาทีค่อยปิด ระหว่างนี้เราก็เรียก ground crew ขึ้นมา กด stop air flow ไอ้กด disconnect ไปเลยก็ได้ครับ
Roger.
เดี๋ยวรอเขาพูดเสร็จถึงจะใช้คำสั่งถัดไปได้นะ ค่อยๆ
Yes, sir.
ใช้ทีละคำสั่ง
Disconnected.
เสร็จแล้ว external power disconnect
Roger.
รอ
External power disconnected, sir.
แล้วก็ wheel chock remove
Roger. Wheel chocks out.
โอเค ตอนนี้
You're all set, sir. Have a safe flight.
เราก็พร้อมที่จะออกแล้ว ปุ่ม Nose Wheel Steering ของเครื่องบิน F4 ต้องกดค้างไว้โดยใช้ปุ่มชื่อว่า Nose Gear Steering
Disconnecting.
เราถึงจะเลี้ยวได้ ลอง ขยับขึ้นไปดู อันนี้คือขั้นตอนการสตาร์ทด้วยวิธีแรก ครับผม